Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
เผยโฉมออกมาแล้วครับสำหรับ HONOR X40 GT Racing Edition จอ 144 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 888 RAM 7 GB ชาร์จไว 66 วัตต์ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองครับ HONOR X40 GT Racing ได้เปิดตัวในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้วยดีไซน์สุดเท่ สเปคน่าสนใจ และทั้งจอขนาดใหญ่ 6.81 นิ้ว Refresh Rate สูงสุดอยู่ที่ 144 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 888 มีระบบระบายความร้อนมาให้ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล รองรับวิดีโอ 4K 30 เฟรม แบตเตอรี่ 4,800 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 66 วัตต์ครับ ในรุ่นนี้ก็จะคล้ายๆกับ HONOR X40 GT ที่เปิดตัวไปแล้ว แต่ตัวนี้จะมาในสีที่แปลกตาแปลกใหม่กว่าเดิม และสเปคที่ต่างกันเล็กน้อย ทางด้านจอจะใช้เป็น TFT LCD ขนาด 6.81 นิ้ว Refresh Rate 144 Hz โดยตัวเครื่องนั้นจะขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตของ Snapdragon 888 โดยจะผลิตบนสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร CPU Clock Speed สูงสุดอยู่ที่ 2.84 กิกะเฮิรตซ์ครับ โดยจะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวขนาดใหญ่ถึง 4,000 กับ 1 มิลลิเมตรยกกำลัง2นะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้เคลมว่าสามารถช่วยลดความร้อนได้ถึง 30% เลยทีเดียว และจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,800 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว 66 วัตต์ ซึ่งจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 หา 50% ภายในเวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นครับ โดยจะให้ความจุแรมอยู่ที่ 12 GB และก็หน่วยความจำภายใน 512 GB ครับ โดยด้านประสิทธิภาพของกล้องนั้น HONOR X40 GT Racing Edition จะให้กล้องมาทั้งหมดอยู่ 3 ตัว ประกอบไปด้วยกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล กล้อง Depth 2 ล้านพิกเซล และกล้อง Macro 2 ล้านพิกเซลครับ ที่จะรองรับวิดีโอความละเอียด 4K และจะมีกันสั่น EIS มาให้ด้วยครับ และส่วนกล้องเซลฟี่ให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับ และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ HONOR X40 GT Racing Edition ครับ มากันที่ราคาวางจำหน่าย HONOR X40 GT Racing Edition จะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 3 สี ได้แก่สี Fantasy Black Racing Black และก็ Racing Silver ครับ และจะวางจำหน่ายในประเทศจีน และจะเปิดตัวราคาตามนี้เลยครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี